สวัสดีค่ะ พบกับตุ๊กตาสิริขวัญจันทร์สิริกับในรายการ IPM Entertain IPM สื่อสร้างสรรค์สังคมอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยค่ะ วันนี้ค่ะคุณผู้ชม คุณสาวๆที่นั่งอยู่หน้าจอนะคะ ตุ๊กตามาเอาใจเป็นพิเศษเลยล่ะค่ะ กับวันนี้ที่มีการเดินแคทวอล์กกับผลิตภัณฑ์ชุดใหม่คือ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F-BL PLUS ค่ะ ตุ๊กตาทราบมาว่ามีดาราเซเลบรุ่นใหญ่เลยนะคะ ที่มาเดินในครั้งนี้ด้วย ว้าว จะเป็นใครกันบ้างนั้นตามตุ๊กตามาชมด้านในกันเลยค่ะ ค่ะและตอนนี้ตุ๊กตาก็ได้อยู่กับเจ้าของแบรนด์ผลิตภัณฑ์ตัวนี้แล้วนะคะสวัสดีค่ะพี่นกซี่
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวให้พี่นกซี่อธิบายถึงผลิตภัณฑ์ตัวนี้หน่อยค่ะที่สร้างขึ้นมาเพราะอะไรเพื่ออะไรค่ะ
ได้ค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสำหรับผลิตภัณฑ์ UCLF เนี่ยก็ก่อนตอนที่เริ่มต้นขึ้นมาเนี่ยนะคะก็เกิดจากแบบว่าเราอยู่ในแวดวงที่เราต้องดูแลตัวเองตลอดเวลาไม่ว่าจะเป็นสรีระหรือว่าจะเป็นเรื่องของผิวอะนะคะตรงนี้เนี่ยก็เลยเห็นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะทานแล้วไม่ได้ผลหรือว่าทานแล้วมีผลข้างเคียงอะนะคะตรงนี้ก็เลยอยากจะทำผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองที่แบบว่าเป็น natural product นะคะแล้วก็ความปลอดภัยเนี่ย100%รวมถึงเนี่ยเห็นผลด้วยก็เลยไปศึกษาค่ะแล้วก็มีแบบพี่ๆที่รู้จักกันอะนะคะก็รู้จักที่ผลิตที่แบบว่าต้องบอกว่าส่วนผสมหรือว่าสารสกัดของเราเนี่ยเป็นแบบว่า the best เลยทุกๆทุกๆผลิตภัณฑ์ใช่ทุกๆส่วนผสมของเราเนี่ยเป็น the best เลยนะคะแล้วก็ทำเป็นตัว F-BL PLUS ขึ้นมาค่ะตัวนี้
กลุ่มเป้าหมายของเราเนี่ยเจาะจงไหมคะว่าเฉพาะเพศไหนอายุเท่าไหร่เจาะจงไหม
ไม่ค่ะของเราเนี่ยต้องบอกว่าของเราใช้ได้ทุกเพศนะคะแล้วก็ทุกวัยด้วยเพราะว่าของเราเนี่ยไม่มีอันตรายต่อร่างกายสามารถทานได้นะคะแล้วก็ต้องบอกว่าของเราตอนนี้กลุ่มการตลาดของเราเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นว่าคนจะต้องเป็นคนที่อ้วนหรือว่าหรืออะไรเท่านั้นจริงๆแล้วทุกๆคนเนี่ยถ้าเกิดใครที่มีน้ำหนักเกินมาตรฐานก็สามารถที่จะทานผลิตภัณฑ์ตัวนี้ได้เพราะว่า1นะคะนอกจากจะห่างไกลโรคอ้วนแล้วเนี่ยในเรื่องของคอเลสเตอรอลแล้วก็ไขมันที่สะสมในร่างกายเนี่ยก็หมดไปด้วยค่ะ
ผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยแบบเหมือนถ้าเหมือนสาวออฟฟิศเนี่ยไม่มีเวลางานเยอะแต่ว่าไม่ได้ออกมาออกกำลังกายเนี่ยจะช่วยได้ไหมจุดนี้
ค่ะ ใช่ตรงเนี้ยแหละค่ะถึงได้ที่ทำผลิตภัณฑ์ขึ้นมาเพราะว่าเหมาะสำหรับคนที่ไม่มีเวลาในการดูแลตัวเองหรือว่าออกกำลังกายต้องบอกว่าเราเป็นตัวช่วยอะนะคะอีกหนึ่งทางที่จะช่วยให้แค่ทาน1เม็ดก่อนอาหาร ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยจะเข้าไปดักจับแป้งแล้วก็ไขมันที่เป็นส่วนเกินที่เกินกว่าร่างกายของเราอะนะคะจะนำไปใช้งานนะคะตรงนี้ก็จะขับออกมาค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการขับถ่ายหรืออะไรก็จะดีขึ้นด้วยระบบขับถ่ายดีขึ้นด้วย
ยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่น้ำกี้มากค่ะสวัสดี
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างนะคะกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร F-BL PLUS ที่ตานำมาฝากคุณผู้ชมกันในวันนี้อย่าลืมไปหาทานกันนะคะอยากหุ่นสวยหุ่นเชียเนี่ยต้องไปรีบๆหาทานกันเลยค่ะก่อนจากกันตุ๊กตาต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีดังต่อไปนี้ค่ะ สามารถรับชมเพิ่มเติมทางช่องโชว์สีภาคบางกอกชาแนลและก็ช่องปาร์ตี้นะคะสำหรับวันนี้ตุ๊กตาต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ